วันนี้เราจะพาไปบุกห้างว่ามีแบรนด์ไหนที่คุ้นหน้าคุ้นตาใช้กระป๋องของจิกิบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก็จะมีเซซาเบะนะคะขนมปังอร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็มีอองตองจริงๆซื้อกลับไปเยอะมากเลยนะคะ ตัวเนี้ยหมูทุบหมวกยูเนเชอร่าค่ะ ขนมตรงนี้ใช้กระป๋องของจิกิทั้งหมดเลยนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่านี่คือกระป๋องของจิกิ วิธีดูง่ายๆนะคะ จะต้องคว่ำมาดู จี เค พี อี สามแปดศูนย์ จี เค พี นี่คือแบรนด์ของจิกินะคะ อันนี้รุ่งเล่ของจิกิเลย อยู่กับ Amazon มาสิบกว่าปีแล้วนะคะ เรามีจุกเป็นเครื่องหมายการค้าด้วยนะ มีสิทธิบัตรด้วยนะคะ อันนี้ จี เค พี อี สามหนึ่งเก้า นะคะ ฝาเกลียว อันนี้นะคะ จี เค พี อี เจ็ดหนึ่งเก้า นะคะ เป็นซีรีส์ฝาเกลียวเหมือนกันเนี่ยค่ะ สวยนะคะ นี่ใช้ฝาอลูมิเนียมดั้งเดิมของเรานี่เห็นไหมนี่เราผลิตเองนะ เราจะมียี่ห้อของตัวเองเลยค่ะ อ่าเปิดให้ดู Easy Open เห็นไหมง่ายไหม หลังจากนี้ถ้าใครไปซื้อขนมที่ใส่ในกระป๋องแบบนี้ ลองสังเกตด้วยวิธีนี้ได้นะคะสำหรับคุณที่กำลังมองหากระป๋อง พี อี ที ฝาดึงปึกง่าย ทักมาที่เราได้เลยค่ะ จิกิอินดีให้บริการค่ะ